สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเรื่อง verb นะครับ เราจะมารู้จักกับ verb ทั้ง 5 ตัวกันว่ามีอะไรกันบ้าง ใช้ยังไงกันบ้างอ่ะมาอยู่ที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกเราจะเรียกว่าเป็น action verb Action verb คืออะไร Action verb ก็คือ verb ที่ออก action ออกกริยาท่าทางอะไรต่างๆ จะง่ายๆอันนี้ง่ายสุดแล้วครับ เช่น run eat นะครับ อันนี้คือ action verb นะครับผม ใช้ยังไง ง่ายๆ เช่น She runs every morning นะครับ <coughs> อ่ะผ่านไปสำหรับ verb ตัวแรก ต่อไปตัวที่ 2 ตัวที่ 2 เรียกว่า linking verb ครับ Linking verb เราจะไม่ได้บอกการกระทำนะครับ แต่เราจะใช้เพื่อเชื่อมประธาน หรือว่าบอกลักษณะสถานะหรืออารมณ์ต่างๆนะครับผม โอเค มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่าง linking verb ที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ ก็จะมี verb to be Verb to be คืออะไร Verb to be ก็พวก is am are ใช่ไหมครับ is am are what were we อะไรก็ว่ากันไป what were we อะไรล่ะ ไม่มี แล้วก็มี become ที่เจอบ่อยๆ มี seem หรือว่าจะเป็น linking verb ที่ใช้บอกลักษณะอารมณ์นะครับ เช่น feel appear look sound smell หรือว่า taste อันนี้เรียกว่า linking verb นะครับ ใช้ไง Linking verb verb to be ที่ใช้เชื่อมประธานนะครับ ก็เช่น She is คือจะเชื่อมระหว่างประธาน จะบอกสถานะว่าเป็นครู เขาคือคุณครู ใช้ verb to be เชื่อมนะครับผมบอกลักษณะสถานะใช่ไหมครับ ก็เช่น The food smell good. She seem tired. Linking verb ง่ายนะครับ เราจำง่ายๆก็คือ จะตามหลังด้วยไม่ประธานไม่คำนามก็เป็น adjective นะครับคำคุณศัพท์นะครับ นี่คือจำง่ายๆเลย ก็คือด้านหลังจะเป็นได้แค่คำนามหรือก็ไม่ก็ adjective นะครับผม อันนี้คือ linking verb ทีนี้ต่อไปก็คือ auxiliary verb Auxiliary verb จะง่ายๆคือ verb ช่วย ก็คือ verb ช่วยนะครับ ที่เห็นกันบ่อยๆก็จะมี verb to do verb to do มีอะไรบ้าง verb to do ก็มี do did มี do did does นะครับ แล้วก็จะมี verb to have verb to have มีอะไร verb to have มี have has had have เป็นปัจจุบัน had เป็นอดีต ส่วน has ใช้กับเป็นปัจจุบันที่ใช้กับ verb ที่เป็นเอกพจน์นะครับ แล้วก็มี verb to be verb to be ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ ก็คือรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือ is am are ทีนี้ verb ช่วยนี้ใช้งานยังไง หนึ่ง ใช้เพื่อสร้างประโยคปฏิเสธ สร้างประโยคปฏิเสธยังไง <coughs> ก็คือ เช่น I do not like coffee. หรือว่าใช้เพื่อตั้งประโยคคำถามก็ได้นะครับ เช่น Do you like pizza? ครับ หรือว่าใช้แบบช่วยเกิดกริยาหลักในประโยค ตัวอย่างเช่น I am eating now. หรือ She had finished her homework. ให้ช่วยเสริมยังไง ก็คือ am ตัวนี้จะทำให้ eating สมบูรณ์ ก็คือฉันกำลังทานข้าวอยู่ตรงนี้ก็คือ verb หลักก็คือ eating ใช่ไหมครับ ซึ่ง am มาใช้บอกว่าเขากำลังทานข้าวอยู่ตอนนี้ ถ้า I eating เฉยๆไม่ได้ ต้องมี verb to be มาช่วยด้วย หรือว่าอันนี้ She has finished her homework ก็คือ verb แท้ก็คือ finish ใช่ไหมครับ แล้วก็ had ก็คือ verb ช่วยมาทำให้ finish สมบูรณ์ช่วยบอกว่าเขาเพิ่งทำการบ้านเสร็จไป หรือว่าอาจจะไม่มี had ก็ได้นะครับ คือ she finish her homework ก็คือเขาทำการบ้านเสร็จ ก็คือทำเสร็จนานแล้ว แต่ถ้าใส่ had ไปก็คือเพิ่งทำเสร็จไปสดๆเลย อันนี้ก็คือการใช้เพื่อสร้างรูปแบบกริยาอื่นๆนะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง modal verb กัน Modal verb ก็คือกริยาช่วยเหมือนกัน แต่ Modal verb จะมีกฎของมันก็คือกริยาที่เติมด้านหลังของ modal verb จะต้องเป็น verb infinitive เท่านั้น อันนี้คือหลักการของ modal verb นะครับผม Modal verb มีอะไรบ้าง Modal verb มี can, could, will, would, shall, should, may, might, must หรือว่าอาจจะมี ought to นะครับผม การใช้ใช้ยังไง ตัวอย่าง I can swim. You should go now. We must finish today. ก็คือจำง่ายๆเลยนะครับ จดไว้นะครับ Modal verb ด้านหลังของมันก็คือต้องเป็น verb infinitive Verb infinitive Verb infinitive กับ verb 1 จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเป็น verb 1 ใช่ไหมครับ verb 1 เราสามารถผันได้ ผันอาจจะเติม s อาจจะเติม verb 1 เราอาจจะเติม s หรือว่า es ก็ได้ ส่วน infinitive คืออะไร verb infinitive ก็คือจะผันไม่ได้เลย ก็คือไม่สามารถเติม s กับ es ก็คือเป็น verb pure I can swim. You should go. We must finish นะครับ อันนี้คือ infinitive verb จำไว้นะครับ ด้านหลังของ modal verb ก็คือ ไม่ว่าจะเจอประโยคแบบไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราเจอ modal verb ด้านหลังของมันก็คือ infinitive verb เท่านั้น ห้ามผัน เติม s ไม่ได้ es ไม่ได้นะครับผม อันสุดท้าย มาถึงอันสุดท้าย อันสุดท้ายก็คือ verb to be Verb to be เราเคยเจอกันที่ผ่านมานะครับ ก็คือใช้เป็นกริยาช่วยก็ได้ ใช้เพื่อบอกสถานะก็ได้ Verb to be มีอะไรบ้าง Verb to be มี verb infinitive ของ verb to be คืออะไร infinitive ของ verb to be ก็คือตามตัวเลยนะครับ be ส่วนถ้าผันไปตามประธานก็จะมี is am are นะครับ ถ้าเป็นอดีตก็จะเป็น was แล้วก็ were ถ้าเป็น verb 3 ล่ะ คือ been นะครับผม verb to be ใช้ยังไง verb to be be ใช้กับ modal verb ที่เราเรียนไป is ใช้กับประธานเอกพจน์ am ใช้กับ I เท่านั้น are ใช้กับ you หรือว่าใช้กับพหูพจน์ was เป็นอดีต were เหมือนกับ are แต่จะใช้เป็นอดีต been ใช้เวลาเราใช้ tense perfect หรือว่า passive voice อะไรต่างๆ นะครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้เรื่อง verb ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม เราเจอกันใหม่นะครับใน EP หน้า